ท่านผู้ฟังครับความรุนแรงของการโจมตีการใช้ขีปนาวุธจำนวนมากและโดรนจำนวนมากของรัสเซียที่ใช้โจมตีพื้นที่เมืองหลวงของยูเครนในช่วงเวลาสามวันติดต่อกันนี่แหละครับมีการใช้โดรนกว่าเก้าร้อยลำนะครับขีปนาวุธหกสิบสองลูกในการโจมตีทั้งหมดดูเหมือนว่ามันกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแล้วนะครับถึงขนาดที่ทรัมป์เนี่ยครับออกมาดุมากล่าวว่าปูตินว่าบ้าไปแล้วที่มีการใช้งานการโจมตีขนาดหนักแบบนี้ทำให้ความเคลื่อนไหวจากชาติยุโรปนี่แหละครับมันเกิดขึ้นทันทีโดยนายกรัฐมนตรีเยอรมันฟรีดริชเมิร์ซนี่แหละครับประกาศนะครับว่าต่อจากนี้ไปยูเครนจะสามารถใช้อาวุธของตะวันตกเยอรมันอเมริกาไม่จำกัดพิสัยการโจมตีแล้วนะครับนั่นหมายความว่าสามารถโจมตีทุกตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียได้ไม่เว้นเมืองหลวงมันกำลังกลายเป็นว่าจุดเปลี่ยนของสงครามมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ